สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ เจ๊ปุยก็จะมานี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมอะไร ผัด กะเพราไก่นะคะ วันนี้กะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ ไปดู ส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำ ไก่ผัดกะเพรากันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็จะมีไก่สับหยาบๆนะคะ แล้วก็นี่พริกกับกระเทียมที่ตำแล้วนะคะ ก็จะมี พระเอกก็คือกะเพรานะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมซอย น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทำกันเลยนะคะ นี่ น้ำมันนี้ปุยใช้เลยนะคะ เพราะว่า ทอดไข่ดาวไปนะคะ วันนี้ก็จะมีไข่ดาวนะคะ ใส่ อันนี้ลงไปเลยค่ะ พริกค่ะ ไก่สับค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เนาะ ผัดพริก แล้วก็ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้ไก่สุกนะคะ ค่ะทุกคนไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยนี่ค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมนิดนึงค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เติมตาลลงไป เผ็ดมากค่ะ แล้วก็ ใส่ ต้นหอมลงไปนะคะ นี่ค่ะกะเพราเยอะไหมคะ ต้องใส่กะเพราเยอะค่ะ เพราะว่า เก็บกดค่ะ เวลาไปซื้อได้แต่วิญญาณกะเพรามานะคะ เขาจะเรียกว่าผัดกะเพราก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมี ใบกะเพรา ใบสองใบ บางทีก็ไม่เห็นด้วยซ้ำไปนะคะ ปุยก็เลยนี่ ปลูกเองก็เลยใส่เยอะๆเลยนะคะ บ้านนี้จะเป็นการผัดกะเพราที่แบบไม่ค่อยไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำนะคะ เพราะว่า ชอบผัดกะเพราแห้งๆค่ะ ได้รสชาติดี เสร็จแล้วค่ะ ใส่กะเพราลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะไหม ใส่กะเพราให้สะใจเลยนะคะ เพราะว่าเราไปซื้อที่ ไม่ว่าจะที่นี่หรือที่เมืองไทยนะคะ ไม่ค่อยมีกะเพราเลย ไม่รู้เรียกผัดกะเพราทำไม อืม ปกติก็ผัดกะเพราก็ไม่ใส่ต้นหอมก็ได้นะคะ เราจะใส่เป็นถั่วฝักยาวหั่น เล็กๆนะคะ หรือว่า จะใส่ต้นหอมนี่แหละค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผัดกะเพราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไง หน้าตาน่ากินไหมคะ นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะผัดกะเพรา เราก็รีไฟลงได้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนข้าวกะเพรา ไก่ไข่ดาวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะมีพริกน้ำปลาด้วยค่ะทุกคนมาค่ะ มากินข้าวกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ คลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน